สมัยก่อนเนี่ยเราก็มีผู้ช่วยงาน ซึ่งสมัยนั้นเราเรียกผู้ช่วยเหลือ
ที่เป็น ครับ
พวกนี้มาช่วยเรา
โอ้โห
ช่วยกันเจ้าหน้าที่ และพวกนี้ใจ ใจเกินร้อยมีให้เจ้าหน้าที่
ครับ อืมเมื่อ
ถ้าไม่งั้นเจ้าหน้าที่ตายหมดนะ
เพื่อนครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับเพื่อนๆใครที่เป็นเหมือนผมบ้างฮะ กลางคืนนะครับพออายุสี่สิบห้าอัพเนี่ยผมไม่ทราบว่าเป็นวัยทองหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยนอนหลับยากมากครับ ขนาดผมกินยานอนหลับนะผมยังไปหลับเอาตีสี่ตีห้าแล้วตั้งเป้าว่าจะตื่นสักบ่ายสาม เก้าโมงเช้าแปดโมงสิบโมงสะดุ้งตื่นอีกแล้วพอตื่นเสร็จเข้าไปปัสสาวะกลับมาก็นอนไม่หลับนะครับ แล้วพอเรานอนไม่หลับเนี่ยเราก็หันไปพึ่งแอลกอฮอล์หวังว่าการไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มไวน์มันจะช่วยได้ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่กันนี้
ครับ
ยิ่งกินแล้วยิ่งใจสั่นยิ่งฝันร้ายนะครับขอแนะนำผงเห็ดหลินจือชนิดแคปซูลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาเกียงหมิงช่วยบำรุงตับทำให้นอนหลับดีมือเท้าไม่ตึงไม่ชาสายตาใสมองได้ไกลขึ้นและโดยเฉพาะเพื่อนๆนักดื่มแอลกอฮอล์ทุกท่านทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เพื่อบำรุงตับเมื่อตับท่านดีไตของท่านก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ รับประทานได้ทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีเลยนะครับ วิธีรับประทานครับวันละหกแคปซูล สิบโมงเช้าหลังอาหารทานสามแคปซูลนะครับ และหลังอาหารเย็นก่อนที่ท่านจะนอนสองชั่วโมงครับรับประทานอีกสามแคปซูลเจ็ดวันเห็นผลหน้าตาท่านจะสดชื่นแจ่มใสขึ้นเลยครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนี้แล้วก็เพจที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยและสิทธิพิเศษวันนี้นะครับบอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วี ไอ พี รับส่วนลดทันทีอย่าลืมครับติดต่อโทรไปปรึกษาและทักไปที่เพจนี้ได้เลยนะครับ จู่โจมไหมวันนี้จะมาเข้าเวรไหมคือให้ให้สืบความเคลื่อนไหวเรา
แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็ไม่ปลดนะ
ครับ
ผมจะให้รู้ในสิ่งที่ผมอยากเขารู้
ท่านก็เล่นสามก๊กเลย <laughs> ปล่อยข่าวลวง
เข้าใจความหมายใช่ไหม
เข้าใจ
มีไว้ปล่อยข่าวลวงอ่ะ
โอ้นี่ก็ท่านก็แน่นอนจริงๆ เพราะผมจำได้ท่านเรวัตแกเคยไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจน้ำท่านก็บอกกูก็จับเหี้ยอะไรไม่ได้เลยถามทำไมท่านก็วันวันหนึ่งก็ส่งจ่ามาคนนึงเสิร์ฟกาแฟกูทุกเช้าเลยท่านครับกาแฟหนังสือพิมพ์ครับท่านบอกเฮ้ยมึงมาทุกวันทุกวันเนี่ยถามจริงเขาจ้างมึงมาเท่าไหร่วะ <laughs> กูนักเลงกูดูมึงออกมันจ้างมึงมาเท่าไหร่เขาบอกจ้างเดือนสองแสนครับมันต้องการอะไรมั่งต้องการรู้ว่าท่านจะลงตรวจวันไหนจะลงเรือวันไหนจะจู่โจมวันไหนเนี่ยสไตล์เดียวกับท่านอะไร <laughs> ได้ก็ได้เงินเดือนเหมือนกันเออ อย่างนี้ถามอีกแง่หนึ่งคนอ่าสมมุติผมเนี่ยดันทะลึ่งประพฤติตัวดีแล้วได้เป็นผู้ช่วยผู้ช่วยนะผู้ช่วยแล้ว วันหนึ่งมีเหตุอ่ะผมสามารถมีกระบองไปช่วยช่วยแรงงานได้อะไรเงี้ย แต่ผมจะอยู่เป็นสุขเหรอคนนักโทษข้างในแล้วผมไปนอนกับมันยังไงอ่ะเฮ้ยไอ้โอ๊คไอ้จัดมึงช่วยเจ้าหน้าที่มึงมึงไม่ใช่พวกกูมึงระวังตัวนะผมจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะแล้วพวกผู้ช่วยเขาจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
คืออย่างนี้คนที่ทำที่ช่วยงานเนี่ย ส่วนใหญ่ เราจะแยกตัวออกมาแล้วก็ฝึก เราก็แยกที่นอนด้วย
อ๋อโอเค
แยกออกมาเลย
งั้นงั้นวันวันหนึ่งไม่ได้ไปทานข้าวอะไรร่วมกับเขาเลยนะถูกไหม
เพราะว่า ไม่ไม่แทบไม่จะไม่ได้ร่วมเลย
อ่า
แต่มันก็มีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งที่ยังร่วมอยู่
ครับ
ร่วมอยู่ เมื่อไอ้ส่วนที่เป็นผู้ช่วยงานพวกนี้ ถ้าเป็นงานเสี่ยงงานที่มีภัย ภัยอาจจะกลับไปถึงเขาเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ใช้
ครับ
ไม่ใช้ แล้วก็ไอ้คนที่มาอยู่กับเรามาเป็นผู้ช่วยเราเนี่ย มันดูแลตัวเองได้
มันก็เจ๋งพอสมควร
ใช่
อืม
เราก็คัดคนประเภทนี้มา
ครับไอ้มันถึงมันถึงใจถึง
แล้วก็มันก็จะมีกลุ่มของมันเนี่ยที่ดูแลตัวเองได้
ครับ อ่า
ถ้าหากว่ามันดูแลตัวเองไม่ได้ แล้วมาอยู่กับเราเนี่ย มันเป็นสายแน่นอน
ซื้อได้แน่นอน
แน่นอนชัวร์
เพราะมันก็ต้องกลัวกลัวกลัวโดนขู่กลัวโดนอะไรนะ
ใช่ครับ
อืมโอ้โหท่านนี่ <laughs> โอ้แล้วบอกยิ่งฟังยิ่งมันนะ คือผมฟังเนี่ยไอ้เรื่องราวบูเบิร์ดผมไม่อยากรู้ผมอยากรู้เหลี่ยมนะเนี่ยเพราะว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยโอ้โหท่านโชว์ลวดลายกลเม็ดไว้เยอะเลยแล้วผมชอบนะครับว่าโอเค ในในสังคมเรามันจะเดินไปได้เนี่ย ถ้าโจรเก่งกว่าตำรวจเนี่ย ประเทศชาติมันก็อยู่ไม่ได้อาณาจักรเราก็ล่มสลายใช่ไหมตอนน้อยโจรหรือเจ้าหน้าที่มันต้องเหนือกว่าโจร ก้าวหนึ่งเหนือกว่าก้าวหนึ่งหรืออาจจะเหนือกว่าหลายก้าวนะครับแต่ที่ไม่ได้ออกมาคุยแต่เนี่ยมีท่านเนี่ยออกมาเล่าให้ฟังนะครับท่านครับแล้วเคยไหมวันวันหนึ่งเดินเดินเดินตรวจตรวจอยู่มีคนกำลังไอ้สักลายในคุกผิดกฎไหม
ผิดครับ
โทษแรงไหม
โทษก็โดนลดชั้นนะครับ แรงนะครับ เรื่องการสักลายแต่ว่ามีอยู่สองอย่าง เอาง่ายๆเลยว่ะ คนที่เข้ามาวันแรกเราถ่ายตัว
ครับ
ถ่ายรูปหมดเลย
ครับ
รอบตัวเนี่ย แขนขาถ่ายหมดว่าไม่มีรอยสัก
ครับ
แล้ววันหนึ่งเรามาตรวจเจอรอยสักเราก็ตั้งเรื่องนะครับ
ครับ
อันหนึ่งก็คือกรณี ตรวจเจอที่ตัว เราดูปุ๊บเราจะรู้แล้วว่ากี่วันแล้ว
ครับ
แต่ว่าคนที่สักเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีเหตุทำให้เขาต้องปิดบัง อย่างเช่นสักที่แขน
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องเปิดเผย ก็จะออกกำลังกายแล้วผ้าพันไว้
ครับ
เหมือนกับคนที่ ผ้าพันหัวแบบนั้น ก็พันไว้ที่แขนกันเหงื่อ
ครับ
แต่จริงไม่ใช่เราปิดรอยสัก
เออ เออ
ไม่ให้ไม่ให้เราเห็นก็ประมาณสัปดาห์ก็จะเริ่มลอกก็จะไม่เห็นแล้ว
ครับ
แต่วันนึงถึงแม้มันจะหายไปแล้ว มาเห็นปุ๊บ อ้าว เฮ้ย รอยสัก ตั้งเรื่องเหมือนกัน
ตั้งเรื่องนี่คือ
บันทึกรายงานให้ชี้แจงมาว่าคุณสักเมื่อไหร่อะไรยังไง
ครับ
อย่างผมเห็นปุ๊บเนี่ย ผมก็จะบอกให้กี่วันละ ตอบดีๆนะ ตัวกูก็เต็มตัวนะ ไม่ต้องมาโกหก
ครับ
ความหมายคือผมก็สักเต็มตัวใช่ไหม
ครับครับ
มันก็ไม่ต้องมาโกหก
ครับ
มันก็จะยอม กี่วัน
แล้วแล้วแล้วพวกนี้เวลาเขา เขาสารภาพเนี่ยผมอยากรู้เทคนิคเขาเวลา อ่าบางทีมันมีขาใหญ่อยู่เบื้องหลังเนี่ยแล้วเขาไม่กล้าซัดทอดอ่ะเขาจะรับจบเองหรือเขาจะออกลูกไหนพวกเนี้ย
พวกนี้นะอย่างอันแรกเลยผมจะถามว่าอาจารย์อยู่ไหน
อาจารย์ศักดิ์
อาจารย์ศักดิ์อาจารย์อยู่ไหน
<laughs> เออ
ปล่อยตัวไปแล้วครับ
อ่าโอ้โห
สไตล์เดิมปล่อยตัวไปแล้วครับอ่าปล่อยตัวแล้วแล้วเข็มอ่ะ อยู่ไหน ทำจากอะไรหมึกอยู่ไหน มาจากใคร
เออ
เสียไปเท่าไหร่ก็ไล่ถามมาหมดอ่ะ
ครับ
เข็มส่วนใหญ่ก็ใช้สายกีตาร์สายหนึ่ง
ครับ
มาเย็บมาทำมามามัดเอา
ครับ
หมึก หมึกปากกาครับ
ครับ
หมึกรถติ้งก็อีกส่วนหนึ่งจะหมึกปากกาแต่อาจารย์ศักดิ์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะโกหก
ครับ ปล่อยไปแล้ว
ความเป็นผู้คุมนะดูปุ๊บเอ้ยลายนี้กูว่าตัวมันยังไม่ปล่อยวะ <laughs> จำได้นะว่าไหนใครสัก
เออ
จะให้เรียกมาหรือไปบอกมาบอกว่า หัวหน้าจี้กันแล้วกัน
เออ
มึงไปบอกเขางั้นว่าหัวหน้าจี้มาแล้วว่าลายเนี่ยเขาจำได้ว่าเป็นมึง
เออลายเส้นนี้ใช่เลยฝีมืออย่างเงี้ยรู้เลยอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์ชวันเนี่ยรู้เลย
รู้เลยผู้คุมรู้ครับ
<laughs> เออ
ก็ไปแล้ว ครับก็ยอมรับ
ครับ
ส่วนใหญ่ปฏิเสธไม่ได้เลยอย่างผมผมรู้ว่าเอ๊ะลายนี้ของใครเข็มแบบนี้ใคร
เออ ครับ
ผู้คุมจำได้หมดว่าอาจารย์ศักดิ์มีมี่คนทั้งแดนเนี่ย ผมบอกเลยว่าในเรือนจำทุกแห่งเนี่ย ใครชั่วเรื่องอะไรมากที่สุด
ครับ
อาจารย์ศักดิ์มีกี่คนขึ้นทะเบียนแต่ละคนชอบสักลายประเภทไหน
ครับ เออ
ใช้เข็มยังไงเขาบันทึกไว้หมด
ครับ
เรื่องกัญชาถ้ามีกัญชาหลุดเข้ามาใครเบอร์หนึ่ง
ครับ
เอ่อยาบ้าใครไอใครเฮโรอีนใคร ก็จะเรียกมาถามเลยเรียกมาเอ้ยไอ้นี่หลุดเข้ามาได้ไปยังได้แล้วครับ
เออถามจริงนี่ไงแมนตอบตรงๆ
เออ
เออ
คือนักโทษจะรู้ถ้าผมถามเนี่ยข้อมูลผมพร้อมแล้วถึงถาม
คือพร้อมแล้วถึงถามมาใช่ไม่ต้องมาเสียเวลาโกหก
ไม่ต้องโกหกบางคนผมเรียกมา เกาะประตูปุ๊บเอ้ยโทรศัพท์ไปเอามาเร็ว
ครับ
ครับก็กลับไปเอามา
<laughs> ยังไม่ต้องซักเลย
ไม่ต้องซักเลย
เออ โอ
แต่ผมก่อนจะกลับไปเฮ้ยเอารุ่นด้วยไหมไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
้ <laughs> กูจะบอกได้รุ่นไหน แต่ว่าผมอ่านคอมเมนต์ท่านเยอะนะคอมเมนต์ท่านส่วนมากก็ มีชอบคนไม่ชอบก็มีนะครับคนชอบแต่คนชอบก็มีผมจะส่วนมากจะอ่านแต่คนชอบ ว่า ท่านเคยมาอยู่ที่นี่ครับจำได้ครับโอ้โหเล่นผมแต่ว่าอะไรอะญาติพี่น้องผมอะไรคนแถวบ้านเขาก็คอมเมนต์นะต้องต้องไปไล่อ่านดูก็พูดถึงท่านเยอะว่า มาที่นี่ก็ปราบเฮี้ยนปราบอะไรนะครับหลังจากที่ผมลง อี พี ท่านไปนะคอมเมนต์ feedback เยอะมากไอ้พวกที่เกลียดท่านก็เยอะก็มารุมด่าเยอะ
เป็นเรื่องปกติครับ
เรื่องปกตินะครับไอ้พวกที่ด่าผมก็เยอะนะด่าว่าโอ๊คไม่เอาน้ำให้แขกรับเชิญมีแก้วโอ๊คแก้วเดียว แก้วกาแฟตั้งตั้งอยู่นู่น <laughs> เขาไม่เห็น <laughs> เขาไม่เห็นผมโดนด่าท่านเคยผ่าน หรือได้ พบกับเรื่องราวที่นักโทษก่อจลาจลบ้างไหมแหกเรือนจำ
เคยเจอครับ กรณีที่ผมเจอ กรณี เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่สถานบัตรพิเศษกลาง นะครับวันนั้นเป็นวันสงกรานต์พอดี
ครับ
นะครับนักโทษเนี่ย มันมีความผิดปกติในช่วงแรกๆความผิดปกติก็คือนักโทษสั่งลำไยกระป๋องมาเยอะผิดปกติ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าเออคงอยากกินอยากแจกกันแต่ว่าพอถึงวันนั้นเนี่ย
ครับ
นักโทษส่วนหนึ่ง ชกกัน แล้วเดินเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ในแดน พอมาถึงเจ้าหน้าที่ ไม่ได้คุยเรื่องการชกกันนะครับชกเจ้าหน้าที่เลย
มาถึงใส่เจ้าหน้าที่เลย
ใส่เจ้าที่เลยและไอ้คนที่มาชกก็ตัวเติมมันถอดหมดแล้ว
โอ้โห
นะครับแล้วก็ดีว่ามีผู้ช่วยงาน ช่วยแยกกับตัวเจ้าที่ดึงตัวเจ้าที่ออกไป แล้วก็ในในครั้งนั้นเนี่ยมันมีผู้ขังบางส่วนพอเห็นว่า ข้างในเกิดเรื่องมันก็วิ่งออกมา
ครับ
เจ้าที่ประตูเขาก็ดูแลดีครับ
ครับ
ดูแลดีแล้วก็เอากำลังเข้าไปที่นั่นเร็วมากเข้าไประงับเหตุ
ครับ
ซึ่งผมก็เข้าไป นะครับก้อนนั้นในการระงับเหตุมีนักโทษเสียชีวิตไปน่าจะประมาณห้าคน
อือหือ
ห้าคน
ครับอันนี้ไม่ไม่ใช่รอบที่รถรถขยะชนนะอันนี้อีกรอบนะ
รอบหลัง
โอ้โห อ๋อคือเขาทำเป็น <coughs> ทำเป็นชกกัน นะแล้วชกกันเสร็จก็ต้องมารายงานตัวกับผู้คุมคือเป็นแผนเขา
ครับ
มาถึงก็หวดผู้คุมเลย ก็อย่าบอกนะไอ้ไอ้ลำไยกระป๋องนั่นคืออาวุธเขาเลยอะที่สั่งมาเยอะเกี่ยวไหม
แต่เขาไม่ได้มาใช้เลยแต่จริงๆเขาต้องการมาเป็นอาวุธในข้อมูลเนี่ย
แล้วทำไมไม่มาใช้อ่ะ
ไม่ทันได้ใช้
อ๋อเหตุมันจบก่อน
คือสมัยก่อนเนี่ยเราก็มีผู้ช่วยงาน ซึ่งสมัยนั้นเราเรียกผู้ช่วยเหลือ
ที่เป็น ครับ
พวกนี้มาช่วยเรา
โอ้โห
ช่วยกันเจ้าหน้าที่ และพวกนี้ใจ ใจเกินร้อยมีให้เจ้าหน้าที่
ครับ อืมเมือง
ถ้าไม่งั้นเจ้าหน้าที่ตายหมดนะ
ใช่ฮะ
เพราะมีเจ้าที่แค่สี่คนนักโทษประมาณเจ็ดแปดร้อย
ครับ
มันไม่มีทาง เราแดนเนี่ย แดนมันประเภทแดนตรงข้ามอ่ะ
ครับ
มันมัน มันเป็นรูปตัว แอล ทั้งเรือนจำมีนักโทษอยู่ประมาณ หกพัน กว่าคน
ครับ
ทั้งเรือนจำในสมัยนั้นนะ
ครับ
ก็ถือว่าเยอะมากแล้วเกิดเหตุแดนหนึ่ง อีกแดนก็จะเกิดตามไง
ครับ
แต่เมื่อเกิดเหตุที่นี่ปุ๊บแดนอื่นผู้คุมจะรู้ผู้คุมจะรู้โดยสัญชาตญาณว่าถ้าเกิดเหตุแดนใดก็ตามเขาจะเก็บนักโทษที่มีเกี่ยวข้อง
ครับ
ทุกแดนก็จะเก็บหมดก็จะเหลือแต่แดนที่มีปัญหา
อ่า อย่างนี้แสดงว่าหลักๆแล้วนะครับผู้ช่วยเจ้าหน้าที่นี่แหละที่เป็นนักโทษชั้นดีเนี่ย ก็ใจด้วยร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วก็สามารถช่วยระงับเหตุได้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วยให้ผ่านพ้นมาหลายๆเหตุการณ์ถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนะอันนี้สำคัญนะที่
แต่ว่ามันจะมีประสิทธิภาพหรือไม่อยู่ที่ตัวเจ้าที่ที่ตั้งคนกลุ่มนี้ ต้องเช็คเรตติ้งตลอดว่าตอนนี้เป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขา
ครับ
ถ้าไม่เช็คเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้น
กลายเป็นมาช่วยเขาอีกซวยอีก
ใช่ครับต้องเช็ค
ครับ
เราก็จะรู้
อ่าท่านครับวันนั้นท่านติดค้างผมอยู่เรื่องหนึ่ง ท่านพอดีท่านพูดขึ้นมาว่าเรื่องเหล็กไหลวันนั้นผมถามท่านเรื่องว่าที่บ้านท่านมีเคยขุดขึ้นมาและเคยเจอเรือนะครับแต่ว่าท่านหลุดมาเรื่องประโยคนึงว่าเหล็กไหลอะไรคือประสบการณ์เหล็กไหลของท่านครับ
เหล็กไหลผมมีอยู่ ชิ้นหนึ่ง ซึ่งผมเสียดายมากก็เป็นเหล็กไหลที่รับมาจากพระสายวัดป่า
ครับ ครับ
แล้วท่านบอกว่า เหล็กไหลอันเนี้ย มีคนเขาจะไปขายห้าร้อยล้าน
ครับ
เสร็จแล้วไอ้คนที่อาจจะไปขายอ่ะมันจะฆ่ากันเองสุดท้ายต้องมาถวายท่าน
ครับ
ท่านท่านก็ให้ผมมา ผมได้มาผมก็ไปเลี่ยม แล้วก็พกติดตัวตลอดตอนที่เป็นผบ.ใหม่ๆจนกระทั่ง
ครับ
วันหนึ่งเนี่ย มีนักมีเจ้าหน้าที่ขอดูผมก็เลยให้ดู ผมลืมไปนิดว่าอาจารย์ที่ให้ผมมาบอกว่าห้ามไม่ใครดูเด็ดขาด แล้วเหล็กไหลชิ้นเนี้ยตอนที่ผมใช้อยู่ในสมัยนั้น ผมใส่กระเป๋า แล้วถ้าหากว่ามันจะมีเหตุอะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนกับโทรศัพท์สั่นนะ จะสั่นอยู่ในกระเป๋าผมเนี่ย ผมก็รู้สึกแล้วอ่ะผมต้องย้ายที่อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวท่าน
ย้ายที่นั่ง
จริงเหรอเนี่ย
จริง
เออเอาตรงนะผมยังไม่เชื่อนะสั่นเหมือนแบบเตือนภัยอือนะ
ใช่สั่นงี้ผมว่าเอ้ยมีอะไร ผมก็จะย้ายย้ายเออมีเรื่องแล้ว หลายๆครั้ง แม้แต่ไปนั่งกินอยู่กับลูกน้องพอสั่นปุ๊บเอ๊ะกลับ
เฮ้ย
ย้ายทันทีเลย เพราะอาจารย์สั่งไว้แล้ว
ครับ
ครับอาจารย์สั่งว่าเอ้ยถ้ามันมีอะไรผิดปกติมีสั่นมีอะไร คุณ ย้ายที่ อย่าอยู่ที่เดิม
โอ้มีด้วยนะ
หลังจากนั้นปรากฏว่าพอผมย้ายมาอยู่จากทุ่งสงมาอยู่ ระนอง จนกระทั่งไปยะลาไม่รู้หายไปตอนไหน
เพราะอะไรครับท่านเพราะอะไรถึงหายอ่ะ
ก็ผมผิดคำพูดไง
อ๋อไปให้คนดู
ใช่ท่านไม่ให้ใครดู
อ๋อเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณยังรักษาสัจจะอยู่เนี่ย
ใช่ผมผิด
อยู่กับเราคุ้มครองเรา
ใช่
ท่านผิดสัจจะ ก็มีเหตุให้ไปโดยที่ไม่รู้ว่าหายไปไหน
ไม่รู้เลยหายไปไหนเสียดายมาก
ครับ โอ้ทำให้นึกถึงตะกรุดตีใหญ่เลยเนาะก่อนที่เสียชีวิตไปเที่ยวแล้วตะกรุดหายแล้วก็จะกลับมาเอาตะกรุดก็โดนยิงเสียชีวิตเลยนะ
เรื่องแบบเดียวกันเนี่ยผมเคยได้พระกุณาดูลมาองค์หนึ่ง เป็นพระเนื้อโลหะ
ครับ
เนื้อโลหะนะ เสร็จแล้วลูกน้องผมอยากได้มาก แต่ผมดูแล้วเขาต้องมี อ่า ผมเอาให้ไปไปใส่กระเป๋าปุ๊บพักหนึ่ง เขาบอกผมว่าทำไมเหมือนโทรศัพท์เลยคือเต้น
ครับ เออ
แต่ผมรู้แล้วเขาโดนของมา
ครับ
แต่พูดมากไม่ได้เพราะว่าคนที่ทำน่าจะเป็นคนใกล้ชิด
ครับ <laughs> โอ้เรื่องอย่างนี้มีนะ
แค่นั้นนะ เรื่องนี้มีแล้วเรื่องของเหล็กไหลเนี่ยผมฝากเลยนะครับว่า อย่าไปดิ้นรนหา ถ้าคนให้เนี่ยเขามีบารมีพอเขาจะรู้ว่าคุณรับได้รับไม่ได้
อ๋อครับ
ถ้าคุณไปดิ้นรนหาแล้วคุณดิ้นรนเพื่อจะมาไว้ครอบครอง ภัยจะมาถึงตัวคุณ
ครับ
แต่ถึงเวลามาเอง
ครับ
ครอบครองได้แล้วหมดเวลาก็จะไป แค่นั้นเนี่ย
อืม อันนี้เหมือนกับทฤษฎีที่ว่า ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและบารมีเราไม่ถึงเป็นวังเก่าเป็นอะไรเก่าก็ตามแล้วไปหยิบ หินมาไปหยิบกระเบื้องหลังคามามาเก็บมาบูชาสุดท้ายไม่ได้คุ้มครองเลยมีแต่ภัย ใช่ไหมเพราะบารมีเราไม่ถึง
ใช่
แต่ถ้าบารมีถึงเดี๋ยวเขามาเอง
มาเองครับ
พอหมดบุญกันได้ช่วยเหลือกันแล้วได้แก้แก้บุญแก้กรรมแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปเอง แสดงว่าเหล็กไหลนี้ก็อยู่กับท่านช่วยท่านมาอยู่สองเหตุการณ์นะที่ว่าท่านอยู่ดีก็สั่น แล้วก็ในวงเล่าเอ้ยท่านนั่งต่อไปมันอาจจะมีเรื่องว่ากลับดีกว่า นะไม่รู้ว่าอนาคตนั่งไป โต๊ะข้างๆขวดโซดาบินมา
ใน ในช่วงนั้นค่าหัวยังอยู่
<laughs> ยังอยู่ในช่วงข้าหัว
ใช่ครับ
ตอนนั้นช่วงนั้นอ่าท่านเขายังอยู่ในคุกเขายังไม่เสีย มันก็ตามตาม
คนที่ต้องการให้ผมตายไม่ได้มีคนนั้นคนเดียวนะเยอะมาก
ครับ
เยอะไม่ได้เยอะเพราะว่าเราไปสร้างความโกรธแค้นเรื่องส่วนตัวนะเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ เพราะส่วนใหญ่ผมทำอะไรผมจะบอกตรงๆ
ครับ
ผมจะไม่อ้อมไม่หลอกไม่อะไรทั้งนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากใช้โทรศัพท์คุณก็อย่าให้ผมจับได้
ครับ
อยากค้าก็อย่าให้จับได้เวลาโดนจับได้เนี่ยต้องยอมรับกติกาแต่จะห้ามผมไม่ให้ไปขุดคุยเป็นไปไม่ได้เพราะผมต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจุ๊บ วี ไอ พี นะคะก็อยู่ที่บ้านครัวไม้หอมของท่านดรมนตรีบุญนาคนะคะสวัสดีค่ะท่านท่านร้านของท่านนี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับสวัสดีครับ โดยปกติเนี่ยเราเปิดสิบโมงแล้วก็ปิดสองทุ่มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้ฟิกตายตัวนะอย่างเช่นลูกค้ามาแปดโมงครึ่งมาเก้าโมงเราก็ต้อนรับครับ
อ๋อค่ะ ก็ต้อนรับใช่ไหมคะ
ขายอาหารปกติแล้วก็เวลาเลิกเนี่ยกำหนดไว้สองทุ่มก็จริงฮะแต่ถ้าลูกค้ามาถึงทุ่มห้าสิบแล้วจะทานไปถึงเที่ยงคืนเราก็ยินดีครับ
อ๋อแล้ว เอฟ ซี ถ้าอยากจะมาทานอาหารที่ร้านของท่านนี่นะคะจะมาได้ทางไหนได้บ้างคะ
ครับสำหรับทางมาที่ร้านเนี่ยจริงๆแล้วถ้าพิมพ์ใน Google Map พิมพ์คำว่า บ้านไม้หอม สมุทรสาครก็จะมาถึงได้เลยหรืออีกอันหนึ่งถ้าหลายๆคนอาจจะรู้จักบ่อตกปลาบึงน้ำจืดปักหมุดบึงน้ำจืดก็ได้เพราะว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ร้านอาหารบ้านไม้หอมก็จะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงบ่อตกปลาครับ
ค่ะถ้า เอฟ ซี อยากจะมาเจอท่านแล้วอยากจะมาทานอาหารร้านท่านจะมาเจอท่านได้ช่วงไหนบ้างคะ
ครับปกติเนี่ยผมอยู่ที่ร้านประจำแต่อย่างไรก็ตามเพื่อเกิดความชัวร์ ให้เบอร์โทรเนี่ยอยู่ในเพจนะครับและโทรถามดูว่าผมอยู่หรือไม่ครับส่วนเรื่องการถ่ายรูปเซลฟี่พูดคุยผมยินดีทุกอย่างครับ
ค่ะอาหารที่เป็น signature ของร้านนี้คืออะไรบ้างคะท่าน
ส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งก็คือแหนมเนือง
อ๋อค่ะ
อาหารหลักๆเลยอาหารแหนมเนืองเป็นอาหารเวียดนามนะครับ
ค่ะ
ปอเปี๊ยะทอดหมูสะเต๊ะแล้วก็หมึกผัดไข่เค็ม
ค่ะ
นะครับ ปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วก็พวกไก่บ้านพวกหมูป่าพวกนี้ครับ
เมนูแรกก็คือต้มยำไก่บ้านนะคะ เดี๋ยวอามาเรามาลองชิมพร้อมกันดูนะคะ เริ่มจากน้ำซุปก่อนเนาะมา อืม อร่อยมาก
แซ่บค่ะแซ่บมาก
แซ่บ แซ่บแล้วก็มีความเปรี้ยวความแซ่บพอดีพอดีนะคะ เผ็ดพอดีไม่ได้เผ็ดมาก เดี๋ยวลองชิมไก่นะคะ ว่าเนื้อนุ่มไหม
ไก่ไก่เนื้อนุ่มค่ะ
รสชาติดีค่ะ ไม่มีก้างเลยเนาะแล้วก็รสเข้มข้น
ก็ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำมาก
หอมเครื่องค่ะ
ความนัวเนาะพี่จุ๊บเนาะแบบ
เด้งเนื้อเด้ง
เด้ง เนื้อเด้งเนื้อกรึบ
สดสดค่ะ ครัวบ้านไม้หอมอย่าลืมมาทานกันนะคะ
ครัวบ้านไม้หอมอย่าลืมมาทานกันนะคะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านมนตรีที่ให้สถานที่ให้ความเมตตาให้รายการผมมาถ่ายทำนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะรับประทานอาหารด้านในสุดท้ายนี้เพื่อนๆครับที่อยากมานะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดต่อได้ทางเพจนี้ที่ขึ้นหน้าจอนี้และเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ก่อนมาโทรมาสอบถามได้ว่าท่านอยู่หรือเปล่าจะได้มาเจอแล้วก็มาเซลฟี่กับท่านได้วันนี้ขอบคุณร้านอาหารบ้านไม้หอมขอบคุณท่านมนตรีด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี รายการ โอ๊ค วี ไอ พี ผู้ใจบุญทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างศาลาการเปลี่ยนที่วัดมาลาบ้านขามป้อมตำบลขามป้อมอำเภอเปียนน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อนๆสามารถร่วมปัจจัยไปบริจาคร่วมบุญกันได้โดยโอนไปที่เลขบัญชีธกสที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยหรือติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ร่วมทำบุญขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีเสบียงเลี้ยงตัวทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดไปนะครับสาธุครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่จังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ ก็ได้สร้างดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม